สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's Up Twenty-Nine กับดิฉัน ปรีนาภาการจนรัตน์ค่ะ บริษัท Far East Fame Line ดี ดี บี จำกัดมหาชน นำเสนอผลวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับการดูดวงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ First Cloud ค่ะ The Wall Poster นำเสนอผลสำรวจเรื่องการดูดวงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ First Cloud โดยสำรวจผู้ตอบแบบสอบถามทั่วประเทศ สี่ร้อยสี่ คน มีความน่าเชื่อถืออยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าส่วนใหญ่ชอบดูดวง และเชื่อในคำทำนาย โดย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดวงเป็นประจำ เพื่อเป็นการวางแผนและตัดสินใจในชีวิต และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเฉพาะเรื่องที่สำคัญ หรือเรื่องที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ นอกจากนี้ยังมีอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ดูดวงเพื่อความสนุก และอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่ดูเลย เนื่องจากไม่เชื่อในเรื่องนี้ เมื่อแบ่งตามอายุพบว่าแต่ละช่วงวัยมีความเชื่อเรื่องดวงชะตาในสัดส่วนที่แตกต่างกัน โดยกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า ยี่สิบสาม ปี ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อในโหราศาสตร์จึงไม่ดูดวง ในขณะที่กลุ่มอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยสำหรับการเริ่มต้นทำงานและเริ่มสร้างความมั่นคงในชีวิต ดูดวงเป็นประจำสูงที่สุดที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจะสังเกตได้ว่าความถี่ในการดูดวงจะลดน้อยลงตามอายุที่มากขึ้น นอกจากนี้คนกรุงเทพเชื่อเรื่องการทำนายดวงชะตามากกว่ากลุ่มต่างจังหวัด โดยดูดวงเพื่อช่วยในการตัดสินใจสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนต่างจังหวัดเพียง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เชื่อในคำทำนายดวง และมีถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดูดวงเลย เนื่องจากไม่เชื่อในเรื่องนี้ค่ะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากสว่ากลับมาติดตามรับชมรายการ What's Up Twenty-Nine ได้ทุกวันวันดีๆแบบนี้นะคะ ส่วนดิฉันปรีนาภาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ